อบาอบาอบา ขอมือ อ่าขอมือดีๆอ่าอีกข้างหนึ่งอันนี้อีกข้างหนึ่ง อันบอเมนข้างนี้อีกข้างหนึ่งโอ้ย มาให้ตรงนี้ขั้นก่อน เกาเกาไอ้ไอ้เอาวะเอาวะไอ้จับมา อุ้ย นุ้ย อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่ปล่อยปล่อยเอองับมืองับมือพอ ปล่อย ปล่อยวะ ปล่อยวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปนั่งลงอยากได้ไหมนั่งลงก่อน พารวยอย่าขี้โกง นั่งลงไม่ ไม่นั่งลง นั่งก่อน นั่งอีกมานั่งจังใดกับมานั่งไหม จังใดกับมานั่ง นั่ง นั่ง เฮ้ยมานั่ง เฮ้ยก็อยากได้ลิงไหมอ้าวให้มือก็ได้ไหมให้มือ เอามือผ่าลิงมาไหมอ่ะลิงอ่ะ เอาไป ตัวเสียไปใส่ไปใส่มึงก็เอาไม้กูโยนคือเก่า เฮ้ยมึงบอกไป นั่งกัดหมองอื่นหมีเฮ้ยเอามาแค่ขี้ตา เฮ้ย เฮ้ยแค่ขี้ตาโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยคือหักพอเลย นี่มาแล้วอีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ หยุดหยุดหยุดโอ้โห เดี๋ยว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 แต่หยุดประต้อง นั่งลง นั่งลงนั่ง นั่ง อร่อย โอ้ยห่วงกินห่วงกินนั่งก่อน <laughs> บอกได้นั่งก่อน นั่งนั่งเลยขี้โกง นั่งก่อนหิวกินข้าวไหมกินข้าวไหม ไม่งอวะสิกินสิกิน